คำแนะนำก่อนเปิดกล่องกรุณาตรวจเช็คสินค้า โดยถ่ายคลิปวิดีโอในขณะที่เปิดกล่องณวันรับสินค้าด้วยนะครับ วันนี้อีฟจะมาแนะนำเตาแก๊สแบบฝัง 2 หัวเตารุ่น HB78-SBH289/BG.1NZ มาพร้อมระบบผสมอากาศด้านบนชนิด Horizontal Injection ที่ช่วยลดปัญหาการอุดตันของเศษอาหาร มีกำลังไฟรวมสูงถึง 10,000 วัตต์ หัวกระจายไฟและแผ่นปิดหัวเตาผลิตจากทองเหลืองทั้งชิ้น ตะแกรงรองภาชนะชนิดเหล็กหล่อ ช่วยสะท้อนความร้อนกลับสู่ภาชนะ และลดความร้อนที่ส่งมาบริเวณฐานเตาแก๊ส เรามาแกะกล่องกันดูครับ ว่าภายในกล่องมีอุปกรณ์อะไรให้มาบ้าง 1. เอกสารใบรับประกันพร้อมเข็มขัดรัดสายแก๊ส 2. คู่มือการใช้งานเตาแก๊ส 3. หัวมงกุฎรองภาชนะ 4. ตะแกรงรองภาชนะชนิดเหล็กหล่อจำนวน 2 ชิ้น 5. ถ่านขนาด C 6. เตาแก๊สแบบฝัง 2 หัวเตารุ่น HB78-SBH289/BG.1NZ สินค้ารับประกันคุณภาพวาล์วจ่ายแก๊สนาน 5 ปี พร้อมจัดส่งฟรีทั่วประเทศ ลงทะเบียนได้ที่ www.eve.co.th/warranty หรือสแกน QR Code ด้านล่างนี้ได้เลย